สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญคอมพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงหลังนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดได้แถลงมุมมองเศรษฐกิจและนโยบายทางการเงินต่อคณะกรรมการธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรเมื่อคืนนี้ว่าเฟดจะยังคงมุ่งมั่นที่จะลดเงินเฟ้อให้เข้าสู่เป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ และเรื่องเหมาะสมที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีตลาดยังคงคาดว่าในระยะยาวเฟดจะมีแนวโน้มที่จะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งทำให้การร่วงลงของราคาทองคำมีขีดจำกัด โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำมีการปรับลดลงที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาปิดที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญ ซึ่งจะเห็นได้ว่าราคาทองคำยังคงมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบตามทิศทางไซด์เวย์ โดยเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ ระหว่างแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Employment Claim และ Existing Home Sale คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม และติดตามจากนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดกล่าวแถลงต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภาในคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งคาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีการประเด็นใหม่ ที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ โดยราคาทองคำน่าจะทรงตัวและเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบเช่นเดิม ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยสามสิบสองจุดสาม ตัน ในส่วนของดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ หนึ่งร้อยสองจุดห้าเอ็ด จุด และเคลื่อนตัวอยู่ในระหว่าง หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์สอง จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์สอง จุด จะเห็นได้ว่าดัชนีดอลลาร์ปรับอ่อนค่าลง เช่นเดียวกับค่าเงินบาท โดยค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ไปทดสอบที่จุดสูงสุดเดิมที่ระดับ สามสิบสี่จุดเก้าสอง บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งอ่อนค่าของค่าเงินบาทน่าจะเห็นผลจากการเมืองและการตลาดหุ้นไทย วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวในลักษณะ sideway down โดยมีแนวต้านหลักที่ระดับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยหลัก สามสิบ วัน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับที่ระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ จึงแนะนำกลยุทธ์ควรซื้อขายในกรอบดังกล่าว สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สามหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญคอพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ